เฮ้ย
แต่มีคอนป่าวะรอบเนี้ย
ทุน เอนโฟกูติดเมตร
ใกล้จะตกไดมอนด์สองเลยรุ่นใหญ่
<laughs> นี่ ลงมาอยู่แพลทินัมกับกูมา
บ่อย ไม่ลงไป
รังเกียจกูเลย
พวกน่าเกลียดมันเยอะ
ไปเอาชัยชนะมาเดี๋ยวนี้ มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ
เย้ ได้แฮร์รี่ ดีจังเลยเย็ดแม่ เออ
เรียบร้อยดีนะมีจิตสัมผัส นี่แบนนี้ให้หน่อยแบนนี้หน่อยเออนั่นแหละเก่งมาก รู้งานนี่หว่า
เออ นิสัยโคตรดีพวกเนี้ย
เนาะ กูเลยชอบจริงๆเลย
แล้วคาเฟนี่มันเล่นยังไง
ฮะ เอ้ยกูติดเป็นไฟตุน
เม็ดฟ้าหรือเม็ดอบต
<laughs> ไม่ต้องมาต่อ
เราบอกเม็ดฟ้าโอ้ น่ะเราลืมอ่ะ เราลืมไปตัวนึงอ่ะ ตัวโคตรน่าเกลียด
วาเลนติโนนะ
เออตัวโคตรน่าเกลียด
ถ้าว่ามันไม่มีตัวทองอ่ะมันก็สู้กูไม่ได้หรอก ใช่ไหม
เออถ้ามันไม่มีตัวพังที่อะไรไม่ได้ถ้ามันมีล่ะอ่ะ ไม่
ระเบิดป่า
ได้เล่นได้เล่นป่า
ไม่จริงไอสัตว์กูต้องไปป่าละ
มึงไม่พิมพ์บอก มึงไม่พิมพ์บอกมันก่อน
โอ้ยกูเอามาซับเพื่อนมึงไม่เห็นมึงไม่เคยเห็นไอโซ่ซับได้ไง
ภาษาไอพอดแล้วก็ไอพี
ซอยซอยซอย
ไอ้ชิกูยังไม่มาเลยเข้ามากันหมดแล้ว
ไม่ต้องรีบรออยู่
ทำไมวะ ตั้งแต่กูโหลดเกมเพิ่มมา
<laughs> มา
มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่กูกลัวคิวเลน
เออว่ะเกมนี้มีคิวเลนด้วยว่ะ มานี่ดิ
ออกเปิดตาหรือเปล่า
มึงมานี่ดิ
สกินแม่งเขียนค่อนข้างที่จะน่ารำคาญตรงนี้
มันมาแล้ว
นะคือก็เราสองสามารถพึ่งยอมได้
มานี่มึงมานี่มึงจะไปไหนเรียบร้อยหนมหวานนะครับ
ไอ้คิวเลน
มานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิเฮ้ยเฮ้ย มึงมานี่ดิ เรียบร้อยเอ้า มึงไปมึงไป กูรอด
โอ้ยกดอันนี้ไม่ทัน
กูรอดได้ไง
กดปืนใหญ่ไม่ทัน
บารมีเว้ย บารมีติดเมตร
เย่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 
อีกูล่าเป็นยังไงวะฮะเป็นยังไง สักทีไหมเนี่ย สักที
หึ
โอ้
แป๊บนึง ลัมเบอร์ทำเพื่ออะไร เก็บเลยหลังป้อมแล้วก็วาร์ปกลับบ้าน เย่
ยกไม่ขึ้น
มันหนัก
ตัวแม่งอ้วน ชักจะรำคาญ เลนกลางจะแตกแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตุ่ม มันไม่เท่าไหร่หรอกมันก็แค่แพน
เย่เย่ แต่อาดูอินเลย
อุ้ยจับโดนด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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  มีอะไรแปลกๆมีอะไรแปลกๆ
มานี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆทำไม อาดูอินมันดึงได้ด้วยเหรอวะ
<laughs> มันสู้กูไม่ได้
ไอ้เก้อ
อะไร
อาดูอินมันมี skill ดึงด้วย
ฮะอะไรอินที่ไหนเขามี skill ดึงวะ มันไม่มี
มันดึงกูไอ้แก
มันดึงไม่ได้มันได้แค่ stun เอ้ยไม่เชี่ยอะไรหรอ
แล้วทำไมกูเข้าไปหามัน
ทำไมอ่ะทำไมมึงถึงเข้าไปหามันมันไม่มี skill ดึงเว้ย ถ้ากูจำได้มีแต่ skill stun
ไม่ตะกี้กูพุ่งไปหามันอยู่ดีๆกูพุ่งไปหา
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อไอ้ย้อนแน่เลย โอ้ยน่ารำคาญ ไอ้ตูน มันตีเลนกลางเรายับเลย
หึ
อ้าว ตีไม่เข้า
กูกำลาบย้อนอยู่ กูกำลังจะตาย ดูที่ปากกูเอาพวกซับพวกอะไรให้เลือดมันไม่ให้เลือด
เก็บไว้เพิ่มเองมั้ง
จิบหายแล้วฟอร์เลนมาแล้ว เชี่ยกูเวลามาด้วย ทำไมมันวิ่งไวอย่างนั้น โอ้โหซับวิ่งไม่รอกูเลยเว้ยเออดีดี ตายทำไม
อ้าว กูเสียสละ
ฮะ
เดี๋ยวกูรอมันมาก่อนเฮ้ยพี่แจนจะทำอะไร เร็วยิ่งกว่าฟาสแปด มึงมีแผนดิ
พวกมึงไม่ต้องทำท่าประเด็นกลาง
ช่วยหน่อยเว้ย ชิบหายละถอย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  เชี่ยมันเยอะ เฮ้ย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ กูคุยเลยเออ
แล้วกูเปิดโปรเกิดไว
มันแรงจังวะ
มึงจะไปไหน
ป้อมก็ยิงไม่เข้า
มึงจะไปไหน เอ้า แล้วกูดัก
น้องๆดูเลนกลางก่อน
กูส่งวีลาบละ แต่ EQ เลนไม่ต้องโดนกู เรียบร้อย โอ้
เรียบร้อยมองไม่เห็นเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยอื้อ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 
แพ้แล้ว
คนที่มาตอนแรกไล่มันนะหลังๆนี่โดนมันไล่
หักมันออกไป
เฮ้ยข้างบนอ่ะ
เฮ้ยบุกพลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย กูเดินไม่ได้
มันเยอะมันเยอะ
ไม่ใช่มันเยอะกูขยับไม่ได้เมื่อกี้
เมื่อกี้เขาเข้าไฟผิดว่ะ
เฮ้ย
ไฟไม่รู้จัก ภาษา โอ้ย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  เชี่ย ไอ้ตูนไม่ไหวแล้ว มันบุกเข้ามาหน้าสังหารเราแล้ว มันลามแล้วมันลามแล้วมันลามแล้วเว้ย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 
มันไม่สนใจป้อมเลยเหรอวะ
มันสนนะ คิวเล่นคิวเล่นคิวเล่น
หาย
ตัวน่าเกลียด
กู
เฮ้อ งาม ไอ้ตุน
คิดว่าจะปล่อยควาย
ไอ้ตุนเดินเดินเดินกับกูเด้อ ดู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  มันจะไปหาที่ตายมันเห็นมันนะ อ๋อ
ทำไมวะ
มึงต้องเดินกับกูเด้อ แล้วกูหาของกินให้
มึงไม่ต้องเอามันมาใกล้กูนะ
เออเออก็ได้ก็ได้ นี่นี่นี่ของแซบของแซบ
ยิงแม่ง
โอ้ย แขนสั่นว่ะ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวมันจะเรียกเพื่อนมันไปดู
เราเล่นเราเล่น มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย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  ไอ้ตูนไอ้ตูนช่วยเขาไฟก่อน ไอ้ตูนไอ้ตูนไอ้ตูน ไอ้ตูนไปไหน
กูหาไม่เจอ
ทำยี่อะไรของมึง
กูหา คนเหรอ
มึงทำอะไรของมึง
กูไม่รู้กูไม่รู้
<laughs> ไอ้เดินยิงเดินยิง <laughs> ไอ้ตูนไอ้ตูนหนีไอ้ตูนไอ้ตูนตอนนั้นไม่ใช่ที่อยู่ของมึงเรียบร้อย
มึงพามาหากูทำไมอีกวะ
มานี่มึงมานี่มึงไม่ต้องไปไหนมึงมานี่ เออ พูดมันรู้เรื่องเดี๋ยววะ ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เฮ้ย <laughs> ไปดู dark หน่อยดิ นั่นไงไม่ต้องไปดูละ อู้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 ไอ้ตูนไอ้ตูนไอ้ตูนวิ่งวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซก
โอ้
<laughs> เออเออ
แม่งรูดกูทีเดียวที่
ไหนวะ
ละ
เออ เออ เออ
ยิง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  กูยิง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 
โดดเฮ้ยเฮ้ยฟอเรนฟอเรน
เฮ้ยกูยิงกูยิง
เออ บ้านจะแตก
เออ
แตกแล้ว